กว่าล้านชิ้นนะคะกว่าจะประดิษฐ์ประดอยออกมาให้กับท่านผู้มีเกียรติได้รับชมกันนะคะนี่คือความวิริยะอุตสาหะและที่สำคัญนี่คือความสามัคคีของคุ้มแต่ละคุ้มด้วยนะคะ
อ้าวตกลงมาให้หน้ากูหงให้ทรงกูเปียก ความหมายของคำพูดคือ ขอให้ฝนตกลงมามีน้ำขังในนานานๆและให้กางเกงเปียกฝนสักที และคำพูดที่คนลืมตัวพูดขึ้นนี้ ก็เป็นส่วนหนึ่งของคำกลอน เสริงนางแมวขอฝน
ขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับชุดการแสดงแห่นางแมวนะครับจากโรงเรียนวารินชำราบนะครับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานะครับอุบลราชธานีนะครับ แล้วก็อำนาจเจริญนะครับ พี่ไทยครับต้องบอกว่า ขบวนแห่นางแมวเนี่ยนะฮะเป็นขบวนที่เราต้องเฝ้าระวังนะฮะเพราะว่าเรียกฟ้าเรียกฝนนะฮะ เป็นวัฒนธรรมความเชื่อนะครับของชาวอีสานว่านะครับถ้าเกิดว่าฝนไม่ตกต้องตามฤดูกาลนะครับก็จะได้ทำพิธีนะครับแห่นางแมวเพื่อที่จะขอฟ้าขอฝนนะครับในช่วงของฤดูกาลทำนา
โอเฮาโอผู้เสิงเฮาโอ
โรงเรียนวารินชำราบนะคะสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุบลราชธานีอำนาจเจริญนะคะซึ่งวันนี้นะคะมาแสดงในชุดแห่นางแมวแอวฟ้าค่ะขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการทรงยุทธ
ว่านะโมละพุทโธเป็นเท่า นบแทบเท่าแทนไทยถึงโบ นบขอผลละเดมาสมเส
ด้ามทองนะคะซึ่งเป็นผู้อำนวยการแสดงนะคะรวมทั้งท่านรองผู้อำนวยการวิชุดาวรัยศรี
ิน มาเปื่อนปืนให้ปืนนา
นางสาวพิชยาสวัสดิ์ผล
ทำลงมาส่งผู้ข้าห้องโห
นาย ศึกสมพันใหญ่นะคะท่านรองผู้อำนวยการทั้ง3 ท่านด้วยค่ะขอบคุณผู้ที่ฝึกสอนนะคะ
โอเฮาโอผู้เสิงเฮาโอ
นะครับสำหรับผู
โอเฮาโอ้ผู้เสิงเฮาโอ
ฝึกสอนนะครับประกอบด้วยนายพันศักดิ์นะครับภูเสมานะครับนางเลิศลักษณ์ภูเสมานะครับนายประสิทธิ์สายสุวรรณว่าที่ร้อยตรีนะครับ ครชิตเยาวเรศนะครับนางสาวณัฐิมาภูเสมานะครับนางสาว แมคเคลานะครับ คงคงนะครับแล้วก
นางแมวเอ้ยขอเป็ดขอไก่
็ นายทินไตสายแจ้นายอภินันท์พุทธด้วงเงินนะครับก็ต้องขอบคุณนะครับสำหรับผู้ฝึกสอน
ขอบ่ได้ขอป่าขอโคน ขอน้ำมนต์อดแมวข่อยแน่ แมวตัวนี้มีแก้วในตา
สำหรับการแห่นางแมวนะครับ
ขึ้นหลังคาลงมากะบ่ได้
ก็เพื่อการขอฝนนะครับเดิมซึ่งเป็นประเพณีความเชื่อความศรัทธานะครับของชาวอีสานที่นิยมแห่ในห้วงของเดือนกรกฎาคมไปจนถึงเดือนกันยายนนะครับซึ่งเป็น
ลงมาได้กะขาบไก่แลน ฝนบ่ตกเข้าไตเบิดปี
ครับ
ระยะเวลาที่เขาเรียกว่า
ทันฝนนี้ก็ยินดีส้ม
จะเข้าสู่ช่วงของเก็บ
คือ
ทำนา
ถ้าฝนฟ้าไม่ตกต้องตามฤดูกาลเนี่ยนะครับเขาก็จะมีการขอฝน
ตกลงมาฝนตกลงมา
นะครับ กับเป็นการแห่นางแมว
ฝนบ่มาเข้าหน้าตาย
นะฮะขอฟ้าขอฝนให้ตกต้องตามฤดูกาล
ค่ะท่านผู้มีเกียรติ
นะครับเอ้า
สั่งฝนแรงดิน
เป็น
แห่นางแมวมา
แห้ง
ประเพณี
แล้วฝนจะตกหรือเปล่า
ต้องลุ้นนะต้องลุ้น
ต้องมาลุ้นกันนะคุณผู้ชมนะฮะ
ต้องลุ้นกันค่ะ
หน้าทงแห่งไง
ว่า พอโรงเรียนวารินชำราบนี่แห่นางแมวแล้วเนี่ยฝนเขาจะ
น้ำบ่ไหลปลาไตเบิด
มาหรือเปล่านะฮะ
ดู
แต่การ
เอง
ฟ้าดูฝนนะคะฟ้าเปิด
แสดงแบบนี้อย่าเพิ่งตกเลย นะ
ฝนบ่แห้งหัวควายแห้ง
ต้องมาลุ้นกันนะ
ต้องมาลุ้นกัน
จอย
ว่าพิธีนี้ศักดิ์สิทธิ์จริงหรือเปล่า
ตัวค่อยๆก็เป็นห้อยเป็นลาม
ขอเบรกไว้ก่อนได้ไหมฮะ ให้ชุดการแสดงเราครบถ้วนสมบูรณ์ก่อนนะครับ
ตกแห้งๆให้บักแตงเต็มหน่วย
ครับผม
สมัยโบราณเนี่ยเขาบอกว่ามีแห่นางด้งแล้วก็มีแห่นางแมว
เท ลงมากับฝนเท ลงมาเท ลงมากับฝนเท
แห่นางด้งเนี่ยก็
ลงมา
เป็นลักษณะเอากระด้งเนี่ยนะฮะมาทำพิธีเสี่ยงทายว่าฝนจะตก
ครับ
ทิศทางไหนอะไรยังไงเนี่ยฮะมาพร้อมๆกับแห่นางแมวนี่แหละฮะ
ครับ
ค่ะตอนสมัยนั้นยังไม่มีกรมอุตุนะคะ
ใช่นะครับ
แล้วก็เป็นความเชื่อนะคะว่าเราบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะสามารถดลบันดาลให้เราได้สมปรารถนานะคะ
นะครับ
โอ้โห ศักดิ์สิทธิ์จริงๆค่ะ
เอ้าฝนตกอีหลีพี่น้องมาที่นี่
โอ้โห
โอ้ยฝนตกแล้วทั้งคุณ
สาธุ โอ้โห
เอากลางร่มด่วนๆนะครับข้างหน้าฝนตกแล้วนะฮะ
ฝนตกจริงๆค่ะขอฝนมาฝนนะ
ขอฝนก็ได้ฝนจริงๆ
โอ้โห ไม่ใช่ธรรมดานะคะงานประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
ไม่ใช่ธรรมดานะฮะ นี่เขาบอกว่า
ศักดิ์สิทธิ์จริง
ขอจริงแล้วก็ตกจริงนะ
ครับ ฝนตกจริงแบบนี้ขอเสียงปรบมือให้กับโรงเรียนวารินชำราบครับคุณผู้ชมครับ
โอ้โหอัศจรรย์
โอ้ยสิโตนคุณผู้ชมผิดที่อยู่หันแน่นอนนะครับ
กำลังหอนพอดี
ดีดีนะครับตรงเต็นท์ผู้บรรยายฝนไม่ตกนะฮะ
แบบนี้ต้องมีเพลงฝนเทลงมาเทลงมาเทลงมา
ครับผม
มีเพลงประกอบด้วยนะคะ
อ่ะมวนซืนกันไปครับคุณผู้ชมครับ
โอ้โห แห่ขอฝนได้ฝน แบบนี้ถ้าท่านผู้มีเกียรติที่มาชมแห่ขอเงินคงจะได้เงิน
นั่นน่ะสิ
<laughs> ขอบคุณค่ะที่ท่านได้มาเยี่ยมเยือนจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
นะฮะถูกใจท่านผู้ชมนะอาจารย์แหม่ม
ค่ะ
ท่านผู้ชมปรบมือกันใหญ่เลยนะครับ
โอ้โหปีนี้นะคะเห็นรอยยิ้ม
งามล้ำเทียนพรรษา เชิดชูบูชาภูมิปัญญาของชาวอุบล มาเด้อขวัญเอ๋ยมาเด้อรับขวัญเอาชัยสู่ขวัญร้อยพันดวงใจผูกไฟขาวกินข้าวมา อุบลบ้านเฮาร่วมงานวันเข้าพรรษาแห่เทียนฟ้อนรำงามตาเข้าพรรษาที่เมืองอุบล